สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง จะพามาตามแนวทางของน้องยูโรนะคะ ให้โชคนะคะมื้อนี้น้องจะกำข้าวสารให้นะคะน้องเคยให้อยู่ค่ะ พี่น้องน้องเคยให้อยู่
มันหยิบแล้ว มันหยิบแล้ว
<laughs> หยิบแล้วติลูก
เออ
โอ้ยน้องเคยให้น้องเคยได้อยู่ค่ะโดนี้น้องก็อายุอ่าหนึ่งปีจักเดือนก็
บ่กำหยิบ อืม อืมจักเม็ดแล้ว
ห้าเดือน
หนึ่งปีห้าเดือน
นี่มือมานับมึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะน้องกำแล้วใส่จานเฮาเอาชิบแหลกเฮาเอาแหลกเลยนะคะ เอาเอาไม้ได้บ่หรือจั่งใด
มันบ่กำแล้ว
<laughs>
อันนี้มันจักเม็ดเดียวมึงที่แรกก่อน
เอานับนับนับตัวที่มันกำที่แรกก่อนเอาเอาอันนี้นับกำที่แรกน้องเคยให้ถือกอยู่ค่ะพี่น้อง
นับไปที่แรก เดี๋ยว
มันเอามันให้แล้ว
ก็เลยนี่งวดแรกที่ได้ออกช่องนะคะงวดแรกที่น้องจะออกช่องนะคะ
สิบเจ็ด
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 เอ
เลขงามอ้ยู่
ยงามอยู่พี่น้องอ่ะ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 
อ่ะมันหยิบเนาะมันบ่กำเนาะมันเห็นปุ๊บมันก็หยิบมันหยิบเอา
มันเออมันหยิบแต่ว่ามันหยิบที่แรกเลยเนาะ
มันบ่กำนี่มันหยิบมัน
คือ แม่เพิ่นกำลังนับอยู่ค่ะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดค่ะ
โอ้
สิบเจ็ดนะคะให้โชคเด้อบักหลาเอ้ยเฮ็ดจังไดจังสิได้พอแปดนาทีบาดนี้ฮะ
เอามาบัด งามวานเหล่นได้บัดนี้
น้องยูโรได้สิบเจ็ดเม็ดค่ะพี่น้อง
เอาลูกเอาเขาใส่ เอาไปไว้ครับ
สิบเจ็ดเม็ด
ยูโรยูโรแม่น
กำเทียสองบ่กำสามตัว
เลยอาการมากำสามโตก็ดู
เอากำสามตัวบัดนี้กำสามตัวเพราะว่ามันบ่ทันได้ใกล้ถึงเวลาอยู่
มีมวยออกมาเจ้าเจ้าให้มันกำ
อย่าฟ้าวนี่แหละค่ะกะเล่นสุกซนอยู่จังซี่แหละเนาะค่ะเนาะน้องยูโรก็เลยตะกี้ก็เคยได้
ยูโร
นี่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 เอากำกำกำ
ตะกี้ก็เคยได้นะคะ
ยูโรนี่ไหม
นี่นี่นี่เอาเอา
นี่ค่ะ
กำ
กำ
เอ
กำใส่ลูกเอ
อเอาใจกำ
อนั่นล่ะที่นี่บานนี้
อืม
เอาสามตัวค่ะพี่น้องเอาสามตัวบานนี้
เอาลูกมานับ
สามตัวอันนี้เอาไว้ก่อนอ่าอ่าเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวจังเล่นเดี๋ยวจังเล่นปีห้าเดือนค่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นเรา
เดี๋ยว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 แม่เอาให้
ปีห้าเดือน เดี๋ยวลูกเดี๋ยวสิจะจะตกอืม
รู้รู้มาจับมันรู้
อืมคนกำลังดื้อกำลังซนนะคะกำลังดื้อกำลังซนอ่ะอืมจับไว้
โอ้เฮียเฮียถิ่มมาแล้ว
จับไว้เอาให้โชคแม่นๆเด้อลูกเด้อให้โชคยายแม่นๆเด้อ
อันนั้น
เดี๋ยวเสียได้กินนมนะคะเดี๋ยวจะได้กินนมเอาจับไว้เด้อลูก
เขาเจ้าอันนั้นถ้าแม่สิลูกมันนี่จะโต
นะคะ เบิ่งเพิ่นนับก่อนค่ะ
โทรศัพท์มาของเราอยู่เสร็จ
นี่ค่ะอันนี้สามตัวค่ะรู้สึกว่าจะหลายนะคะรู้สึกว่าจะหลาย
มันหยิบมันที่แรกสิบเจ็ดเลย
หลายเฮาก็เอาตัว
นี่เขาจะได้หรือขายออกไปแล้ว
ที่ใช่นั่นล่ะค่ะ
ขายที่เทียไปเอาจะเลี้ยงมา มันก็เลี้ยงเขาพันมันอยู่ โอ้มันโดน มันโดนแล้ว
ฮัลโหลจ้า
เขาชื่อเนี่ยมันไรอ่ะ
คุณแม่ยศใส่
ได้ก็อยากได้ สามตัวนั่นนะคะ
เอาบอกวันเมื่อใดจะเอาไปให้จักโมง
บางหันได้สองตัวแล้ว
มื้อแรง มื้อแรงเนาะจ้า
คือสิบเจ็ดอืม
จ้า
วันนี้สามตัว ครับ
จ้า
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นับให้ก่อนคร
มื้อัแรงคุณแม่
บ เดี๋ยวเขากล้องเขากล้องลูกเขากล้องเขากล้องน้ำยายนี่เห็นปะเห็นบ่บักลาเอาขนมปะเอาเงินบ่เนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะเอาเงินค่ะลูกเอาค่าขนมเอาอ่ะ เออบักลาสิไปกินซื้อนมบ่นี่แหม่ บักลาซื้อนมเนาะ
ใช่ใช่ไหนเล่า
ซื้อนมเนาะ
ถามมัน
ซื้อนมเนาะครับเนาะซื้อนมเนาะครับเนาะ เดี๋ยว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 
ก็ตัวนี้ของบ้านนี่ก็ยังออกมา
อ่ะอันนี้เอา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  หวัดดีครับหวัดดีครับอุ้ยเก่ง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 หวัดดีครับค่าขนมได้แล้วได้ค่าขนมแล้ว
ต้องเลี้ยงหลาย
น้องยูโรให้โชคให้โชคย่ายแม่นๆนะลูกนะ
เอาของอีเตยใส่
งวดสิบหกมีนาคมหก
เอาคือว่าเราเอาโลหนึ่งใส่
เจ็ดนะคะ น้องยูโรให้โชค
จะไปให้แล้ว
เพราะนั้นเขาไม่ได้เลี้ยงแล้ว เขาถูกแม่ออกมา
เพิ่นได้เงินละ
บ่ยังบอกเขาไปตลาดนี้หันไหม
ได้เงินละเพิ่นจะไปแล้ว
เขาข่าวหาทรงมา
ไหน
ต้องต้องเอาตัวยังไงเขาเอา
รอรอแม่เพิ่นนับก่อนค่ะโอ้หลายขนาดเลย
ใส่สี่มันก็ได้ สี่มันก็ได้มันออกตัวใด สิบเจ็ดอะไรยูโร
เขียนไปแล้ว มันก็เดี๋ยว
เหมือนมันเลี้ยวมัน
อืม เท่าไหร่ครับ เอาพี่ ใบหนึ่งมันปิวแล้วลูก อ่ะ เป็นเลขตัวใดครับ
โน่เลี้ยงไม่หลายต้องไปหลายเลยต้องเฮ็ดตลาด
ได้เลขตัวใดครับ ได้เลขตัวใดครับ
ว่าเรียกว่าหลายเลย
บักลาได้เลขตัวใดบอกยายกันนะ
โอ้ย สิบตัวเท่าตัว ออก
ส่วนภาษาติดเต็มขามัน
อ่า นี่ล่ะคนจะให้โชค คนจะให้โชคงวด
ฮะ
สิบหกมีนานี่เนาะล่ะเนาะ
แล้ว เมียไปจมเลย
ให้เทิงบุญให้เทิงลางเนาะค่ะ
ที่จะลงทุน
นี่ล่ะค่ะ น้องยูโรนะคะ
ทำก็
ล่อแม่เพิ่นนับอยู่นะคะข้าวสาร
มันหมดหลายตันแล้วเนี่ย
สามตัววังหันได้สองตัวค่ะพี่น้อง
โลเก้าสิบ
วันนี้เอาสามตัว
มันได้
น้องเว้าบ่ทันเป็นนะคะ
ทำนี่
น้องก็เว้าบ่ทันเป็น
แต่ว่า
เขาเคยให้แต่ประมาณจักเดือนก็แต่กี้เคยให้
ไปได้ง่าย
บ่ให้ใส่หน้า
เลยลองให้จับอีกลองเบิ่งนะคะ
เพราะว่า
เอาซ้ำแล้วสร้างให้เอาโลนึง
โดนแล้วนะคะเพิ่นว่า
มันใส่เย็นไหม
เอาใส่ถังนั่นค่ะมันมีอันแข็งอยู่
เอ้ยทั้งเงี้ยเขา
เล่นตามประสาเด็กน้อยนะคะ
วางไว้หันละ
ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ลองเบิ่งไปซื้อนมนะครับ บักลาได้เข้ากล้องแล้ว บักลาได้เข้ากล้องแล้ว
จักอันล่ะ
เข้ากล้องรอรอ
เท่าไหร่
เบิ่งขึ้นใจเงิน
กำได้หลาย
อันแรกโอ้ยมันก็การกินแต่มันอันแรกมันได้สิบเจ็ดเนี่ย
อืม แมนนั่นล่ะ
อันแรกแล้ว
ผู้ใดต้องการผู้ใดมักกะจัดขัดกะผ่าน เลขก็งามอยู่แรกก็สิบเจ็ดอืม อืม นะคะ บ่แน่ดิเนาะล่ะโดนไฟแห้งแล้วบ่ได้บอก บ่ให้จับ ก็พอดีก็เพิ่นนับให้มันได้เจ็ดแปดนาทีพอดีนะคะ นี่ล่ะค่ะผู้จะให้โชคค่ะ ผู้จะให้โชคงวด อุ๊ย
ออกแค่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังออกคักคักๆออกคักคักนี่นี่นี่ลูกนี่เออเออเออครับครับครับ
ออกแล้ว แม่นแม่น ตีลังกา
ครับครับครับ
ตีลังกากลับ
ยายก็บ่มีมือหับ หัวบ่ลงดอกนี่ครับครับ
มันบอกว่าหมอมันส่งสัญญาณบอกว่ากลับนำเด้อมันแรงมากแล้วมันก็ตีลังกากลับ
<laughs>
มันเจ้ากลับนำเด้อ
นะนับบ่ทันแล้วเพราะว่าเพิ่นกำใหญ่เนาะค่ะ
เดี๋ยว
จู
เพิ่น
เดี๋ยว
โหลจูโหล
กำใหญ่ได้แล้วรูดรูดเอาน้องไปแล้วกันอ่ะ
ไป
อันนี้อ่ะ
มา มึงกินอันนี้ป่ะนี่
อันนี้ลูกอ่ะอ่ะอันนี้อ่ะของเพิ่นนั่นได้แล้วกัน
บดนี้มันกินหมักสมอยู่บ่
ดีใจขึ้นคือเอา
เจ๊กูก็ว่าสีเหลืองมันบ่กินมันแอะ
เพิ่นกำใหญ่
สามร้อยหกสิบสองเม็ด
สามร้อยหกสิบสอง สาม สามหกสอง
สามร้อยหกสิบสอง
สามหกสองพี่น้อง
นี่
สามร้อยหกสิบสอง
แกะแย้มกินได้เจ
เฮ้ยซับนี่มันก็สามร้อยจริง
สามร้อยหกสิบสองนะคะหวดนี้เด้อพี่น้อง
เจ้าหน้าสามร้อย ก็จะพ่อต้นเม็ดหน่อย
เอาเดี๋ยวจะถามนับมึงอีก เอาถุงไว้
หกสอง
แกมันกินมันอยากกินเลยมันสิแก
สามหกนะคะ
มันละ
สามสองนะคะ
มันเจรู้สิแกให้
นี่แหละค่ะสรุปน้อง
มึนคักมึนแน่
ให้ น้องกำข้าวสารนะคะกำใหญ่จักหน่อย
นี่หน่วยแกมันกิน มันหวานอยู่ดิ
เออแก
สามหกสองนะคะ
เอาเงินไว้เอาเงินไว้เนี่ยป้าเอาไปหันไปซื้อเอาขนม
สามร้อยหกสิบสอง
ชื่อนมมาแรง
อืม
นะคะ สองตัวก็หนึ่งเจ็ดค่ะ
เจ้า
ขอให้โชคโชคมันมานำน้องยูโรนะคะ
โอ้ย มุย
งวดประจำวันที่ สิบหกมีนาคมหกเจ็ด
เว้าสุดขีด
นะคะ
เอ ออีเหี้ย
ขอโชคโชคมันมานนำกันค่ะ
มันสิกินหมกจม
สวัสดีค่ะ
มวย
เออ